มีรายงานข่าวว่าจากสำนักข่าว KCNA ของทางการเกาหลีเหนือระบุว่าเมื่อวานนี้เกาหลีเหนือได้ยิงทดสอบขีปนาวุธข้ามทวีปชนิดใหม่ที่มีชื่อว่าฮาวาซอง 17 ซึ่งเป็นการสั่งการโดยตรงจากนายคิม จองอึน ผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือ สำนักข่าว KCNA ของทางการเกาหลีเหนือระบุว่าขีปนาวุธดังกล่าวยิงขึ้นจากสนามบินนานาชาติเปียงยาง โดยขีปนาวุธชนิดนี้สามารถไต่ระดับขึ้นไปที่ความสูงถึง 6,248.5 กิโลเมตร และบินได้ไกลถึง 1,090 กิโลเมตร โดยใช้เวลาบินในอากาศนาน 67 นาที ก่อนที่จะโจมตีเป้าหมายในทะเลญี่ปุ่น รายงานข่าวเพิ่มเติมจาก KCNA โดยอ้างว่าเป็นคำพูดของนายคิม จองอึนระบุว่าเกาหลีเหนือพร้อมอย่างเต็มที่ในการเผชิญหน้ากับแรงกดดันจากจักรวรรดินิยมอย่างสหรัฐ หลังจากที่ต้องใช้ความอดทนอดกลั้นมาอย่างยาวนาน ในขณะเดียวกันการเจรจาทวิภาคีระหว่างสหรัฐและเกาหลีเหนือเกี่ยวกับการปลดอาวุธนิวเคลียร์และการผ่อนคลายมาตรการคว่ำบาตรก็หยุดชะงักมานานกว่า 2 ปีแล้ว มีการตั้งข้อสังเกตว่าการยิงขีปนาวุธข้ามทวีปดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่สหรัฐและพันธมิตรด้านความมั่นคงทางทหารกำลังให้ความสนใจอยู่กับการแก้ปัญหาการบุกยูเครนของรัสเซีย โดยขณะเดียวกันก็มีรายงานข่าวในสื่อตะวันตกว่าภาวะเศรษฐกิจของเกาหลีเหนือกำลังเผชิญหน้ากับสภาพเศรษฐกิจที่ตกต่ำอย่างรุนแรงท่ามกลางการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19